สวัสดีค่ะ เออเหอะเหอะเหอะอะไรก็ เออเหอะขอบคุณค่ะเออชอบน้องชอบ น้องชอบ <laughs> ดูน้องชอบน้องชอบ เออเอดาชอบ ชอบเยอะขนาดนั้นเหรอลูก เออน้องเอดาชอบ เอาดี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  ดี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 อีกนิดนึงอีกนิดนึงมามาช่วยมามาช่วย มามาช่วยเออ อ้าวมามาช่วยน้องเอดาไม่ชอบมามาอยากให้น้องไออยากให้พี่ภวินช่วย ไหนยัง
เอา
มาทำมันหยุดแล้ว มันหยุดแล้วเนี่ย น้องเอด้าหนาวหัวเปล่า
มันหยุดแล้ว
พวินถอยถอยระวังนะเดี๋ยวครัช อ่ะครัชครัช ไหนอะบอลเล่นอยู่ไหนบอลเล่นอะ บอลหายไปไหนอะ อ่ะครัชครัช มีความสุขมีความสุข เอด้าเอาที่ เดี๋ยวมาม่าไปเอาที่ดันมาให้น้องเลย เป็นอะไรพี่พาวิน โอ้ยเอด้าผมเย็นแล้วเดี๋ยวมาม่าไปหาหมวกมาใส่ก่อนไอ้นี้มันไม่แน่น โอเคเดี๋ยวมาม่าถ่ายใหม่แป๊บนึง โอ้โหอ่ะไปแล้ว เอ้าเมื่อกี้ยังจะเดินมาเล่นอยู่เลยอ๋อมันไป มันเขาเรียกอะไรอ่ะ ฝนเล็บอ่ะมันฝนเล็บอ่ะลูก
มันสวนเด็ก
เออมันฝนเล็บที่ต้นไม้ ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว
อ้าว
เอามาเหมียวเหมียวมาหาพี่ภาวินเร็ว พี่วีไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว ตัวใหญ่ใหญ่ ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ ตัวใหญ่มามันกลัวแล้วมันกลัวแล้วมันไปแล้ว เอาไม่ฝนเล็บอีกแล้วอ่ะ ไปฝนเล็บอีกแล้ว
ฟูเล็บ
มันคันเล็บมันมั้ง ต้นไม้ฉันด่างเลยเพราะเธอหรือเปล่าเนี่ย ตัดซะโล่งเลย เพราะว่าไอ้ต้นนั้นน่ะ ที่แมวมันไปฝนน่ะ ใบมันเยอะมากเลยอ่ะ แล้วเดี๋ยวมันจะงอกแบบว่า ยาว อย่างรวดเร็ว
อ้าวขึ้นข้างบนแล้ว
มันกลับบ้านมาแล้ว มันกลับบ้านมาแล้ว บ๊ายบาย มันกลับบ้านมาแล้ว มันกลับบ้านมาแล้ว ไปแล้ว มันกลับบ้านมาแล้วค่ะ เดี๋ยวมามาดูต้นไม้หน่อยสิ ขูด มันขูดบ่อยเหมือนกันนะท่าทาง ขูดซะลอกเลย บ้านหลังนี้เขาทำระเบียงสวยเห็นไหม แต่ว่าอยากทำเหมือนกัน แต่ต้องส่งแบบส่งอะไรขอจังหวัดขอทำขออะไรโหแบบว่ายุ่งวุ่นวายมาก เคยส่งไปแล้วก็เขาขอรายละเอียดเพิ่มเติมก็เยอะแยะ
มันกลับบ้านไปแล้ว
ก็เลยไม่ทำเลย เนี่ยเดี๋ยวน้องเอด้าก่อนดีกว่า จ้าเอ๋หนาวป่ะลูก นั่งเฉยๆหนาวป่ะ เข้าไปกินริซี่ฟูตี้กันไหมเดี๋ยวให้น้องไปกินริซี่ฟูตี้กันเดี๋ยวน้องไม่เคยกินน้องชอบกินแน่เลย ไปป่ะ ให้น้องไปกิน โอ๊ย <laughs> ชนชน เอด้าไปกินริซี่ฟูตี้ป่ะ กระจกเต็มบานนี่เห็นหมดเลยนะคะ เห็นหมดเลย เห็นหมดเลย โอเค bye bye เอด้าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ bye bye เย็นอยู่นะ 6 องศา bye bye เดี๋ยวก็ยิ้มเดี๋ยวก็ยิ้ม
พาวินคุงนะก่อนนะคะ
โอเค เดี๋ยวให้พี่วินกุงแม่ bye bye พี่วินเขารอต่อคิวอยู่